สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นสอนเล่นตัวของตัวละครหลักธาตุลมนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของการเปลี่ยนธาตุนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้ตัวละครหลักเนี่ยมีอยู่2ธาตุ ก็คือธาตุลมกับดิน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนธาตุได้ด้วยการคุยกับรูปปั้นเทพของเมืองนั้นๆนะครับ ก็ให้ตัวละครหลักของเรานะเป็นคนคุยนะครับ ต้องควบคุมตัวละครหลักเท่านั้น แล้วก็กดที่ประสานกับธาตุนั้นๆนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนจากธาตุดินเป็นธาตุลมเนาะ เป็นเบสิกเผื่อใครไม่รู้ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้มาคุยเรื่อง skill นะครับ skill ของธาตุลมเนี่ย มันจะมี ปัจจัยสำคัญอยู่หนึ่งอย่าง ก็คือว่าศัตรูเนี่ยติดธาตุอยู่หรือเปล่า สมมุติถ้าผมใช้ skill เฉยๆ โดยที่ศัตรูไม่ติดธาตุนะครับ มันจะทำ damage แค่ธาตุลม นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าผมทำให้ศัตรูติดธาตุก่อนนะครับ แล้วผมใช้ skill ธาตุลมต่อเนี่ย มันจะทำให้เกิดการกระจาย การกระจายก็คือทำให้ธาตุที่ศัตรูติดอยู่นะครับ เกิดการกระจายก็คือโดนศัตรูรอบๆ แล้วก็ทำ damage เพิ่มด้วย อย่างตรงนี้ศัตรูติดไฟเนี่ย มันก็จะมี damage ทั้งลมแล้วก็ทั้งไฟที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็กระจายธาตุไฟรอบๆ อันนี้คือพื้นฐานสำคัญของธาตุลม หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราอยากให้ damage มันเยอะเนี่ย เราควรจะทำให้ศัตรูติดธาตุใดธาตุหนึ่งก่อน แล้วค่อยใช้ skill ของธาตุลม มันจะได้ทำ damage ทั้งธาตุลมแล้วก็ธาตุที่ศัตรูติดนะครับ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ skill ของตัวละครหลักเนี่ยมันใช้ได้2แบบ ถ้าเกิดเราแตะเฉยๆนะครับ มันก็จะบึ้มเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรากดค้างเนี่ยมันจะเป็นการชาร์จพลังแบบเมื่อกี้นะครับ คราวนี้นอกจากในส่วนของการชาร์จพลังที่แบบมันจะทำ damage หลายครั้งด้วยนะ มันยังมีเทคนิคก็คือเราสามารถเอาไว้รวบ หลายๆอย่างได้นะครับ อันนี้อย่างเช่นระเบิดของน้องคีเราสามารถใช้ลมรวบได้ หรือจะเป็นตัว summon นะครับ อย่างของเซียงหลิง
熱々でしょ。
เซียงหลิงเราก็ใช้ลมรวบได้เหมือนกันนะ รวบเห็นไหม ซึ่งแบบนี้จะทำให้ลมเป็นธาตุไฟแน่นอน ผมลืมบอกไป คือถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตอนที่ผมกดใช้ skill นะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีธาตุนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้าเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าลมตัวนี้ไปโดนธาตุอะไรก็ตามเนี่ย ลมมันจะเปลี่ยนสีตามธาตุนั้นๆ อย่างถ้าเป็นโดนธาตุไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าโดนธาตุสายฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีออกม่วงๆอะไรตามมานี้นะครับ คราวนี้ส่วนของไม้ตายนะครับ จริงๆแล้วไม้ตายเนี่ยมันคล้ายๆกับ skill หลักของเรา ก็คือเราต้องเน้นการผสมธาตุเหมือนกัน แล้วก็มันสามารถเอาไว้ดูด อย่างของน้องคีแล้วก็ summon นะครับแอมเบอร์อะไรพวกนี้ ลมเนี่ยสามารถดูด พวก summon ทั้งหลายเนี่ยให้ไปกับลมได้นะครับ อันนี้ทำไมลมไม่ไป ปกติแล้วลมมันต้องไปไกลกว่านี้นะครับ อันนี้น่าจะติดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าพวก summon อย่างของเซียงหลิงกับตัว ของแอมเบอร์เนี่ยคือเราสามารถใช้ไม้ตาย ทำให้ มันลอยไปกับลมได้นะครับใช้ลมดูดได้แต่ว่าต้องเป็นท่าไม้ตายนะถ้าเกิดว่าเป็นแค่ skill ธรรมดาเนี่ย ได้แค่ของเซียงหลิงกับของน้องคีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเทคนิคที่มัน advance ขึ้นนิดนึงนะอันนี้คือจริงๆต้องบอกว่าสำคัญมากเลย ก็คือการผสมธาตุ โดยใช้ธาตุลม คืออย่างที่ผมบอกไปว่า เวลาที่เราใช้ skill นะครับ มันจะทำการดูดธาตุที่ศัตรูตัวนั้นติดอยู่แล้วกระจายธาตุนั้นออก แล้วอย่างที่เห็น slime พวกนี้ slime พวกนี้จะมี2ธาตุก็คือไฟกับสายฟ้า คราวนี้ถ้าเกิดว่าผมใช้ skill ใส่ตัวธาตุไฟเนี่ย มันจะทำให้ธาตุไฟกระจายไปโดนตัวสายฟ้าแบบนี้ นะครับธาตุไฟกระจายไปโดนสายฟ้าเกิด overload หมายความว่าไงหมายความว่า ผมสามารถทำให้เกิด overload ได้ โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องใช้ตัวธาตุไฟหรือไฟฟ้าเลยแต่ผมใช้ประโยชน์ จากธาตุที่ศัตรูนั้นติดอยู่นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าอย่างในชั้นนี้เนี่ย มันออกแบบมาว่าถ้าเกิดเราใช้ตัวธาตุลมแล้วเราใช้เป็นเนี่ย เราจะฆ่าสลามพวกตัวสายฟ้าได้ง่ายมากนะครับอันนี้ตัวธาตุไฟมันดับอยู่เดี๋ยวผมใส่ไฟให้มัน ติดไฟละ คราวนี้สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าธาตุที่เราจะดูดนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเล็งที่ศัตรูตัวไหนอย่างสมมุติถ้าผมเล็งที่ศัตรูธาตุสายฟ้าเนี่ย damage ที่เกิดก็คือเป็นสายฟ้าแต่ถ้าเกิดผมเล็งศัตรูธาตุไฟดับอีกละดับบ่อยจังโอเค มันก็จะเกิดเป็น damage ธาตุไฟนะครับ ก็คือเป้าหมายที่เราเล็งตอนเราใช้ skill เนี่ยส่งผลค่อนข้างเยอะนะ คราวนี้ถ้าไม่ตายก็เหมือนกัน ผมจะล่อให้ตัวธาตุไฟมา มันไม่ยอมมานะครับแล้วก็ผมจะใช้ไม้ตายใส่ตัวธาตุไฟ เห็นไหมแล้วลมเนี่ยลมเป็นธาตุไฟพอลมธาตุไฟเนี่ยตัวศัตรูธาตุสายฟ้าที่โดนดูดเนี่ยมันก็เลยโดนไฟแล้วก็เกิด overload นะครับอันนี้เป็นเทคนิคสำคัญที่อย่างหนึ่งคือ เราอาจจะใส่ธาตุให้ศัตรูก็ได้เราอาจจะสมมุติตัวอย่างเช่นผมใส่ธาตุให้ตัวหนึ่งติดไฟแล้วตัวที่เหลือติดสายฟ้าพอผมกระจายธาตุไฟเนี่ยมันก็คือจะเกิดเป็น overload เป็นหมู่รอบๆเหมือนอย่างที่ผมทำตอนนี้นะครับแต่อันนี้คือเราใช้ประโยชน์จากธาตุของศัตรูเองซึ่งเทคนิคเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ทำเป็นประโยชน์ได้หลายอย่างนะเหมือนอย่างพวกเกาะของ Abyss Mage นะครับเดี๋ยวผมก็แสดงให้ดูอีกทีละกันนะก็สามารถทำได้เหมือนกันอย่างนี้ ตรงนี้น่าจะพอเห็นภาพเคลียร์ระดับหนึ่งละ นี่ทำให้ศัตรูไฟดับ ศัตรูไฟดับแล้วคราวนี้ผมจะดูดสายฟ้าพอผมดูดสายฟ้าใช่ไหมตัวธาตุไฟเมื่อกี้ก็โดนน้ำกับสายฟ้าเกิดช็อตไฟฟ้าได้นะครับอันนี้คือเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ธาตุลมเนี่ยคือต้องผสมธาตุให้เป็นมันถึงจะเก่งนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจเรื่องการผสมธาตุเนี่ย มันจะดึงประสิทธิภาพได้ไม่เต็มที่นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่ด้วยว่าเราเจอศัตรูอะไรนะครับแต่ว่า หลักๆของธาตุลมเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นตัว damage หลักซะทีเดียว คือถามว่าพอเล่นได้ไหมมันก็พอได้นะครับแต่ว่า ผมมองว่ามันไม่สุดเท่าไหร่นะครับในปัจจุบันนี้ ในอนาคตอาจจะมีตัวอย่างเซียวมาตัวนั้นอาจจะเป็น damage แท้ๆนะแต่สำหรับตัวละครหลักในตอนนี้ผมไม่ได้มองว่าเป็น damage หลักแท้ๆเป็น ตัวเปิดทำ combo ให้เพื่อนมากกว่านะครับแบบนี้นะ <chuckles> โอเคเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการกระจายเพื่อทำ damage คราวนี้จะมาพูดถึงการกระจายเพื่อทำลายเกราะบ้างนะครับยังไงก็อย่างพวกนี้นะครับพวกฟาตุยเนี่ย ธาตุน้ำมันจะแพ้ธาตุสายฟ้านะครับ ธาตุสายฟ้าจะแพ้น้ำแข็งสมมุติในนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าในทีมผมไม่ได้เอาธาตุน้ำแข็งมานะอันนี้คือสมมุติ แล้วผมจะทำลายเกราะตัวสายฟ้าผมต้องใช้น้ำแข็งผมทำไง คำตอบก็คือเดี๋ยวผมรอให้ตัวสายฟ้าใกล้ตัวน้ำแข็ง แล้วผมกระจาย ธาตุ จากตัวน้ำแข็งโดนตัวสายฟ้าผลก็คือตัวสายฟ้าเนี่ยโดนกระจายน้ำแข็งไงแล้วเกราะมันก็แตกนะครับ เห็นไหม ในทางกลับกันนะอย่างตัวธาตุน้ำนะครับเดี๋ยวมันจะแพ้สายฟ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรอให้ตัวสายฟ้าเนี่ยเกราะมันกลับมา แล้วเดี๋ยวผมจะเอาธาตุลมกระจายสายฟ้า ให้โดนตัวน้ำเพื่อทำลายเกราะมันก็ได้ซึ่งวิธีนี้ก็คือสามารถใช้กับพวกตัวฟาตุยต่างๆแล้วก็อบิเมจได้นะครับคิดว่าในอนาคตก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันถ้ามีศัตรูใหม่ๆมาตราบใดที่มันเป็น mechanic แบบเดียวกันเนี่ย ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าทำไมตัวสายฟ้าไม่ใส่เกราะสักที <chuckles> ใส่สักทีสิเฮ้ย ใส่ละแล้วผมจะกระจายสายฟ้าใส่น้ำ โดนแป๊บๆเดี๋ยวๆๆอันนี้ก็ได้ ลมไม่กระจายนะครับเอาใหม่เอาใหม่ นี่กลายเป็นธาตุน้ำแข็งแทน โอเคมาตัวสายฟ้า นะครับสังเกตที่เกราะตัวน้ำนะมันลดลงระดับหนึ่งนะครับพอดีว่า มันจะทำลายเกราะค่อนข้างช้านิดนึงแต่ว่าอย่างตัวน้ำแข็งกับสายฟ้าเนี่ยคือชัดเจนโอ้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  เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย <chuckles> นะครับตัวสายฟ้าล้มอีกแล้วคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะตัวละครจะตายแล้วโอเคเดี๋ยวไปเรื่องอื่นกันต่อครับ คราวนี้มาคุยเรื่องพรสวรรค์นะครับการโจมตีปกติก็คือฟัน5ครั้งแล้วก็ชาร์จโจมตีไม่มีอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดเราปลดเลื่อนขั้นครั้งที่1การโจมตีครั้งสุดท้ายจะปล่อยความเสียหายลมเพิ่มนะครับก็คือแบบนี้ นะครับ เป็นลมออกไป ก็สามารถทำให้เกิดการกระจายทำ combo ธาตุได้ แล้วก็ skill ธรรมดานะครับ ก็คือใช้ 2 แบบก็คือแตะเฉยๆกับกดค้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแตะเฉยๆเนี่ย มันจะทำ damage แค่ตรงนี้นะครับ ความเสียหายพายุเริ่มต้น 233% แล้วก็ถ้าเกิดเรากดค้างเนี่ย มันจะเป็นทำ damage ตอนที่เราแบบชาร์จนะครับแบบเริ่มต้น 2 ครั้ง แล้วก็แบบสูงสุด 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ตอนระเบิดปึ้มก็คือจะเป็นอันนี้ ซึ่ง skill นี้ damage โดยรวมเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะ ตอนนี้ damage เนี่ยมันจะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนที่เป็นคำนวณจาก เปอร์เซ็นต์พลังโจมตี ซึ่งสามารถติดคีได้ ก็คือพวกนี้จะเป็น damage ธาตุลม แล้วถ้าเกิดเราไปผสมธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามใน 4 ธาตุนี้นะครับไอ้5ธาตุนี้นะ น้ำไฟน้ำแข็งไฟฟ้า 4 ธาตุถูกละ น้ำ damage ที่เกิดจากการกระจายเนี่ยจะเป็นชำนาญธาตุนะครับ แยกกันนะ ตรงนี้เป็นพลังโจมตีคีได้ ตรงนี้จะเป็นชำนาญธาตุ ส่วนถ้าไม่ตายก็จะมี damage 3 ส่วน ก็คือถ้าเราใช้ skill ไป damage ธาตุลมของทอร์นาโดก็คือ 107% ตรงนี้ แล้วถ้ามันเกิดการผสมธาตุ สมมุติผสมเป็นธาตุน้ำนะ ก็จะเกิดเป็นลมน้ำ แล้วก็มันจะทำ damage ทั้งลมนะครับ 107% แล้วก็ damage ธาตุน้ำเพิ่มในส่วน 32.9% 2 ส่วนนี้ก็คือเพิ่มตามพลังโจมตีติดคีได้ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เกิดจากการกระจาย ส่วนนั้นก็แรงตามชำนาญธาตุเหมือนกันนะครับ แล้วก็พรสวรรค์อันสุดท้ายในอันนี้ก็คือ หลังจากที่ฆ่าศัตรูได้ด้วย skill E นะครับ ตัวละครหลักจะได้การฟื้นพลังชีวิต 2% ต่อวิ เป็นเวลา 5 วินะครับ อันนี้คือผมลองแล้วว่าพอมันทำงานแล้วสลับตัวเนี่ย skill มันไม่ heal ตัวอื่นนะครับ heal ให้ตัวละครหลักนะครับ ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ เราสามารถซื้อกลุ่มดาวอันนึงได้จากร้านที่เป็นรูปเพชรในเมืองมอนสเตดนะ ก็อันนี้นะครับซื้อได้ 1 อันใช้ 225 ซิจิล แล้วก็อีก 6 อันอีก 5 อันนะครับ จะได้จาก quest เนื้อเรื่อง 2 อัน quest ธาตุลมนะครับ อันนี้หาไม่ยาก แล้วก็อีก 3 อันที่เหลือ จะได้จาก ของรางวัลตอนที่เราเลเวลผจญภัยเพิ่มนะครับ ได้ตอนเลเวล 27 37 แล้วก็ 46 นะ ตอนนี้ผม 45 เดี๋ยวถ้าผมอัพอีกเวลหนึ่งเนี่ย ผมก็จะปลดล็อกครบนะครับ คราวนี้รายละเอียดแต่ละอัน อันแรกก็คือเวลาใช้ skill มันจะเป็นการดูดศัตรูรอบๆนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะ แล้วก็ อันที่ 2 เพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จพลังงาน อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับไม้ตายนะครับ ชาร์จเร็วขึ้น 16% อันนี้เพิ่มเลเวลของท่าไม้ตาย 3 เลเวล ในช่วงที่เราชาร์จ skill E นะครับ จะโดน damage ลดลง 10% อันนี้เพิ่มเลเวลของ skill E 3 เลเวล แล้วก็ อันนี้ก็คือเวลาที่เราใช้ไม้ตายนะครับ ตัวเนี่ยจะโดนลดต้านทานธาตุลม 20% แล้วก็ถ้าเกิดมันผสมธาตุนะครับ ธาตุที่โดนผสมเหมือนสมมุติถ้าผสมเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ความต้านทานของธาตุนั้นก็คือธาตุน้ำแข็งจะลด 20% ทำให้เราสามารถทำ combo ลดต้านทานของศัตรู แล้วก็ให้ damage หลักที่เป็นธาตุนั้นๆโจมตีแรงขึ้นได้นะครับ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มาก ต่อมาเป็นส่วนของอาวุธนะครับของดาบ ดาบที่ผมมองว่าเหมาะที่สุดเลยก็คือดาบฟ้านี้นะ เพราะว่ามันช่วยในส่วนของการฟื้นพลังงาน ทำให้ใช้ไม้ตายได้บ่อยนะครับ มีประโยชน์มาก แล้วก็ เพิ่มอัตราคริเวลาใช้ skill แล้วก็โจมตีอะไรต่างๆ เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าดีมาก เพราะว่าธาตุลมเนี่ย ค่าพลังที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยก็คือในส่วนของการฟื้นไม้ตายนะครับ เพื่อจะได้ทำ combo อะไรต่างๆ รวบศัตรูอะไรได้บ่อยขึ้น แล้วก็ 5 ดาวอีกอันหนึ่งก็กรณีที่เราจะเล่นเป็น damage หลัก เน้นเป็นงานโจมตีปกติ ก็โอเคเหมือนกัน แต่ผมมองว่าอันเมื่อกี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 4 ดาวนะครับ จะใช้เป็น ดาบดำก็โอเค ถ้าเกิดเราจะเน้นเป็น damage หลัก เน้นการโจมตีปกติ หรือจะใช้เป็น Favonius Sword ที่ช่วยในส่วนของการฟื้นพลังงานก็โอเค แล้วก็ที่ผมชอบใช้นะครับ ก็คือในส่วนของ Sacrificial นะครับ ก็คือฟื้นพลังงาน แล้วก็หลังใช้ skill มีโอกาสที่จะ reset cooldown ของ skill นะ ก็ทำ combo ท่าได้บ่อยขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีนะครับ อาวุธ craft จะใช้เป็น Prototype ก็ได้ กรณีที่เราเอามาโจมตีปกติเยอะๆ เป็น damage หลัก แต่ถ้าเรามาแค่ support แนะนำเป็น Iron Sting นะ ผมมองว่า Iron Sting น่าจะ work กว่านะครับ ก็ได้ในส่วนของการชำนาญธาตุ แล้วก็เวลาที่เราทำ damage ธาตุเนี่ย damage ทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น ซึ่งตัวธาตุลมมัน เก็บ stack ได้ง่ายมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าอาวุธ craft ผมแนะนำเป็น Iron Sting นะครับ ส่วนถ้าเป็น 3 ดาวก็ใช้ Sky Rider ก็ได้นะครับ ช่วยในส่วนการฟื้นพลังงาน สำหรับ Artifact นะครับ เซตที่แนะนำในช่วงต้นเกมก็คือ Instructor นะครับ เพราะว่า หลังจากที่เราผสมธาตุ อันนี้มันแปลผิดนะ เซต4ชิ้นเนี่ย คือหลังจากที่เราทำ combo ธาตุได้นะครับ ตัวละครในทีมทั้งหมดจะมีความชำนาญเพิ่ม 120% 8 หน่วย ซึ่งธาตุลมเนี่ยมันเป็นธาตุที่เอามาปิด combo เพราะฉะนั้น การจะทำให้เซตนี้ทำงานเนี่ยง่ายมากนะครับ แล้วก็ ชำนาญธาตุช่วงต้นเกมเนี่ยมันค่อนข้างโอเค เพราะว่า damage จากการกระจายจากการผสมธาตุต่างๆนะครับ ที่มันไม่ใช่ละลายกับระเหยเนี่ย มันแรงตามเลเวล เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาตัวละครหลักของเรามาเป็น damage เสริมนะ มาทำ combo ธาตุนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรเยอะมาก เน้นแค่เลเวลกับในส่วนของความชำนาญธาตุก็พอ นะครับ ช่วงต้นเกมถือว่าโอเค แต่ในช่วงท้ายเกมอ่ะผมแนะนำเป็น เซตของธาตุลมก็คือ Viridescent นะ ก็คือเพิ่มความเสียหายของธาตุลมนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายการกระจายรวมถึงเวลาที่เรากระจายธาตุอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นการลดต้านทานของธาตุนั้นเหมือนตัวกลุ่มดาวนะครับแต่ว่านี้จะเป็น 40% ก็สามารถใช้คู่กับกลุ่มดาวได้ถือว่าดีที่สุดแล้วในช่วงท้ายเกมนะครับ ตอนนี้ในส่วนของค่าพลังหลักของ Artifact นะครับ คือตัวละครตัวนี้ผมมองว่ามันเล่นได้หลักๆแค่ประมาณ2สาย ก็คือสายโจมตีธรรมดาก็คือเล่นเป็น damage หลักนะครับกับสายที่เป็นลมที่มาเป็นทำ damage แล้วก็ support เพื่อนผสมกันนะธาตุลมนี้ก็คือผสมนะครับทั้ง damage แล้วก็ support คือถ้าเกิดเราจะเล่นเป็น damage หลักเนี่ย เราก็อาจจะใช้ในส่วนของแก้วเป็น damage กายภาพก็ได้แต่โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นสายนี้เท่าไหร่นะมันมีตัวละครอื่นที่เป็น damage หลักได้ดีกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นธาตุลมนะครับนาฬิกาผมแนะนำเป็นฟื้นไม้ตาย แล้วก็แก้วเนี่ยก็เป็น damage ธาตุลมแน่นอนนะครับ ส่วนหมวกก็เป็นพวกโอกาสคิ damage คิ แล้วช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะใช้ชำนาญธาตุก็ได้ คราวนี้ทำไมผมถึงไม่แนะนำชำนาญธาตุในช่วงท้ายเกมเพราะว่า ตัวกระจายเนี่ยมันสเกลไปช่วงท้ายเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ได้แรงมากนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการบิวให้ของแบบ full นะแล้วก็แรงจริงๆเนี่ย ผมแนะนำเป็นพวกโอกาสคิ damage คิมากกว่าเพราะว่า skill เนี่ย damage หลักๆแล้วมันแรงตามพลังโจมตีแล้วก็ติดคีได้นะครับที่ผมบอกไป หรือจะใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ นะครับถ้าเกิดว่าเรามองว่าใช้พวกโอกาสคี damage คีไม่ค่อย work นะครับใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็พวกค่าพลังรอง artifact ก็เน้นโอกาสคี damage คี ตามด้วยโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับสามอันนี้จริงๆก็เท่ากันเลยก็ได้ความสำคัญ แล้วก็พวกฟื้นไม่ตายชำนาญธาตุนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราสามารถเพิ่มเลเวลพรสวรรค์ได้ ซึ่งทำให้อัตราส่วนความแรงอะไรต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น พอเป็นช่วงท้ายเกมพอเลเวลพรสวรรค์เราเยอะขึ้นเรื่อยเนี่ย damage ที่ได้จาก skill จะแรงกว่า damage จากการผสมธาตุการกระจายค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้แถมก็คือค่าพลังของตัวละครนะครับที่เลเวล90 มี HP เท่านี้นะครับ10875 โจมตี213 ป้องกัน682 แล้วก็ค่าพลังส่วนเพิ่มส่วนที่ 4 ก็คือเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ 24% นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ